สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Castgame Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม Respawn แบบโกงเงินไม่จำกัดนั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ มันจะเขียนว่า mod นะครับ แต่คุณกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ซึ่งผมโหลดแล้วพอคุณโหลด คุณไม่ต้องรอให้มันโหลดเสร็จนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ คุณก็ มันจะมีให้ดาวน์โหลดกับยกเลิกนะ แต่ว่าผมเคยโหลดไปแล้ว คุณกดสีฟ้าๆนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นมันก็จะขึ้นโหลดข้างบนตรงนี้ พอโหลดเสร็จคุณก็เปิดนะครับ มันไม่โกงครับ ไม่โกง มันจะได้เพชรฟรีทุกอย่างจริง เพชรเงินฟรีไม่ต้องโกง มันโกงมาให้แล้ว แต่ข้อเสียเชื่อมเฟซไม่ได้นะครับ นี่นะพอคุณโหลดเสร็จ มันจะได้อันนี้นะครับ คุณก็กดถัดไปแล้วก็ติดตั้ง แล้วพอติดตั้งเสร็จคุณก็เข้าไปในตัวเกมเลยนะครับหลังจากนั้นก็รอให้มันโหลดเสร็จนะครับ พอรอโหลดเสร็จคุณก็ต้องเล่นใหม่ตั้งแต่เลเวล 1 แล้วคราวนี้คุณจะซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ วันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับ ส่วนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ